ครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า เอฟ ซี เซลปุ้ยอีซูซุทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมจะพามาชมรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่นะครับ สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้จะเป็นตัว ISUZU CAB โฟร์ เกรด S นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นสีเมทัลลิกสีบรอนซ์เงินนะครับ โปรโมชั่นสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะครับ ใส่แม็ก ซี อี นะครับ นี่ใส่แม็ก ซี อี ลายแบบนี้เลยนะครับ โปรโมชั่นคันนี้นะครับ รถในรุ่นนี้นะครับ ก็จะมี สอง สีให้เลือกนะครับ ก็จะเป็นตัวสีขาวนะครับ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะครับ สีบรอนซ์เงินตัวนี้ค่อนข้างที่จะสว่างและโดดเด่นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวคันนี้ก็รอส่งมอบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวก่อนส่งมอบนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวพาชมก่อนสำหรับเจ้าตัวคันนี้นะครับ โปรโมชั่นที่จัดอยู่นะครับ ก็ใช้เงินดาวน์อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ใช้เงินดาวน์อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ได้แม็กซีแบบนี้ไปเลยนะครับ พร้อมยางใหญ่นะครับ แม็กซีแบบนี้พร้อมยางใหญ่ไปเลยนะครับ แม็กซีแบบนี้พร้อมยางใหญ่ไปเลย นี่ซีหยอดแดงแบบนี้นะครับ พร้อมยางใหญ่ไปเลยนะครับ แล้วก็สเปคยางตัวนี้นะครับ สเปคยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะครับ ก็ถือว่าเป็นสเปคยางที่เหมาะสมนะครับ เพราะถ้าใช้ สองสี่ห้า สองสามห้า เนี่ยค่อนข้างจะเล็กและบางเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานสมบุกสมบันได้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับสำหรับสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้มีเกียร์ให้เลือกสองระบบนะครับ ก็จะเป็นตัวออโต้แล้วก็ manual นะครับ มี manual แล้วก็ออโต้ให้นะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวเกียร์ที่เป็นเกียร์ manual นะครับสำหรับราคาของเจ้าคันนี้นะครับ อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ราคาดีมากนะครับ ราคาดีมากนี่ครับ ผมแถมฟิล์มของไฮกูเซรามิกให้นะครับ แถมกระบะ liner ให้นะครับ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่โดดเด่นนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังหารถไปใช้งานในช่วงนี้นะครับ ก็มองเป็นทางเลือกนะครับ เป็น guideline มีเวลาอีกสองเดือนยังทันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังต้องการรถไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าคุณอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับ ใกล้ไกลก็แล้วแต่นะครับ เรายินดีจัดโปรโมชั่นตัวนี้ให้ มาดูเรื่องของกระจังหน้าบ้าง กระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้านะครับ สีดำแล้วก็สีบรอนซ์แบบนี้นะครับ สีแบบนี้นะครับ two-tone เลยนะครับ ก็เข้านะ เข้ากับรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินเห็นไหมครับว่ารถมันดูโดดเด่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยในตัว สองพันยี่สิบสอง ผมว่ากระจังหน้าเขาสวยนะครับ มีมิติมีชั้น layer มากขึ้นนะครับ แล้วก็แฝงไปด้วยลูกเล่นที่เป็นลาย Kevlar ตรงนี้ให้นะครับนี่ครับ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับไฟที่เป็นไฟหน้าแบบ reflector ก็คือไฟตาโตแบบนี้นะครับ ไฟตาโตแบบนี้นะครับ ตัวรุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ จะมาให้พร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ตำแหน่งด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสเปคเริ่มต้น ราคาย่อมเยานิยมมากวัยรุ่นนิยมออกมากนะครับ ในตัวทั้ง cab และสี่ประตูนะครับ cab และสี่ประตู เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังบ้างดีกว่า ค่อนข้างที่จะผมว่าสีบรอนซ์เงินก็เป็นสียอดนิยมอีกสีหนึ่งนะครับ นี่ด้านหลังไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายตาโตแบบนี้ ไฟธรรมดา ในตัวเริ่มต้นนะครับของ Cab Four ตัวนี้นะครับสเปคนะครับของเขาก็คือรถเกรด S นะครับสำหรับเจ้าตัวรถเกรด S เนี่ยกันชนด้านหลังจะไม่ได้มานะครับ จะเป็นตัวกันชนแบบนี้จะไม่มีกันชนให้จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ จะไม่มีกันชนให้ถ้าอย่างตัว แอล ดี เอ คันนู้นอ่าพอดีผมมี L แอล ดี เอ พอดีนะครับ นี่เราเปรียบเทียบเลยดีกว่า แอล ดี เอ นะครับ แอล ดี เอ มีกันชนให้นะครับ แล้วก็มีไฟให้แบบนี้นะครับ นี่มาเปรียบเทียบเลยเพราะเพราะว่าเป็นสีเหมือนกันนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ นี่ก็สีบรอนซ์เงิน เดี๋ยวผมให้ดูภาพกว้างๆแล้วกันนะครับ มีรถจอดด้วยกันสองคันพอดีอ่ะเดี๋ยวรีวิวคู่กันเลยฮะนี่ครับคันที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้คือรถเกรด แอล ดี เอ นะครับ ในตัวเกรด แอล ดี เอ ก็จะได้เรื่องของล้อแม็กนะครับ แต่ถ้าเป็นเกรด S คันด้านหลังที่ผมใส่แม็กนั้นก็จะเป็นล้อกระทะถ้าเป็นสเปคโรงงานนะครับ ในตัวของ แอล ดี เอ ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกแบบนี้ มาพร้อมกับตำแหน่งไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับ กระจังหน้ารูปแบบเหมือนกัน แต่ว่าในตัวเกรด แอล ดี เอ ก็จะได้เรื่องของโครเมียมเข้ามา อ่า ได้เรื่องของโครเมียมเข้ามานะครับ นี่นะครับ นี่กระจกก็จะเป็นแบบ two-tone นะครับ ในตัวรุ่น แอล ดี เอ นี่มีสัญลักษณ์ Cab Four ให้แบบนี้นะครับ ประมาณ ด้านในนะครับก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่เหมือนกันนะครับ นี่สเปคโรงงานที่มาจากโรงงานในตัว แอล ดี เอ ก็จะมีกล้อง built-in จากโรงงานมาให้ แบบนี้นะครับ มีกล้อง built-in มาให้จากโรงงานเลย นะครับ เดี๋ยวผมมาทำรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับ เปรียบเทียบให้ดูเลยว่า แอล ดี เอ เกรด S เนี่ย ความแตกต่างมีฟังก์ชันอะไรบ้างที่น่าสนใจ แต่โดยรวมแล้ว ถ้าพูดถึงการใช้งานความคุ้มค่ามิติรถ ผมมองว่า Cab S คันนี้ตอบโจทย์มากกว่านะครับ นี่เพราะสีตัวเดียวกันมิติรถเบาะเหมือนกัน นะครับ แต่อาจจะต่างเรื่องของออปชันเห็นไหมฮะ คันนี้ก็จะเป็นตัวกระจังหน้าที่ไม่ใช่โครเมียม อย่างรุ่นที่เป็น Cab โฟร์ แอล ดี เอ ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียม นะครับ อีกหนึ่งตำแหน่งก็คือนี่ ถ้าเป็นตัว แอล ดี เอ ก็จะเป็นแบบสี two-tone นะครับ มีสัญลักษณ์ Cab โฟร์ แต่ถ้าเกรด S จะเป็นตัวสติกเกอร์นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเกรด แอล ดี เอ ก็เป็นจุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับ เวลาลูกค้าเห็นรถ บนท้องถนนนะครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือตัวสัญลักษณ์ที่เป็นเกรดโฟร์แต่สามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมดสามารถเปลี่ยนเพิ่มขึ้นได้นะครับ นี่โปรโมชั่นตัวนี้ถือว่าเด็ดนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถมาดูภายในไหม ภายในในตัวเกรด S คันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวรถมาตรฐานผมรีวิวไปหลายคลิปแล้วนะครับ ถ้าอยากดูเจาะลึก นะครับ ก็ไปชมในคลิปก่อนๆได้นะครับ ก็ภายในออกแบบในโทนสีดำนะครับ ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่สเปคก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ เรื่องของกระจกไฟฟ้าก็มีให้นะครับ center lock เวลารถ ขับไปนะครับ ด้วยความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็มีล็อกให้นะครับ นี่นะครับ ภายในก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบยางยูริเทนนะครับ เป็นแบบยางยูริเทน นะครับพวงมาลัยเป็นแบบยางยูริเทน นี่ มีหก speed เดินหน้าพร้อมเกียร์ overdrive ทั้งเกียร์ห้าและเกียร์หกนี่นะครับ นี่ สำหรับท่านลูกค้าท่านใดที่ออกไปแล้วไปใส่จอ Android ก็ได้นะ คนนิยมเยอะออกตัวเกรด S ไป ใส่เรื่องของหน้าจอที่เป็นหน้าจอ Android เยอะนะครับ แต่รุ่นนี้จะไม่มีกล้องถอยหลังมาให้จากโรงงานนะ ไม่มี built-in มานะ อันนี้อาจจะต้องไปใส่เพิ่มนะครับ นี่ภายในค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ แล้วก็สะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ใช้งาน สี่ คนหรือ ห้า คนในผมว่าสบายๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Cab โฟร์ เพราะว่าเป็นราคาอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่านะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่า นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเจ้าตัวนะครับ My ไอ ดี นะครับ แล้วก็ My New ISUZU นะครับสำหรับเจ้าตัวกันนี้ก็คือเจ้าตัว Spec Cab โฟร์ เป็นตัว Cab Four นะครับเป็นตัวสี่ประตูเกรด S ตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็ฟังก์ชันก็เป็นตัวมาตรฐานนะครับเป็นตัวเริ่มต้นแต่ผมคิดว่าราคาค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าราคาของเขาอยู่แค่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับในตัวที่เป็นสีบรอนซ์เงินเนาะถ้าเป็นสีขาวก็จะถูกกว่า เจ็ดพัน นะครับแต่สีบรอนซ์เงินที่เอามารีวิวให้ชมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกสีสีหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะสวยและโดดเด่นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถเข้ามาทักหรือมา add ไลน์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเป็นลิงก์ของเพจแล้วก็ไลน์ add ไลน์ผมให้นะครับเพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อในการสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นนะครับฝากโปรโมชั่นนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถโอนจรผ่านบัญชีบริษัทได้นะครับแล้วก็สามารถจัดโปรแบบนี้ผมส่งไฟแนนซ์เจ้าที่ไฟแนนซ์เปอร์เซ็นต์ได้ทุกที่ทุกประเทศทั่วประเทศไทยนะครับส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้สเปคนี้นะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้เซลส์ปุ้ยอีซูซุด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะมีรุ่นไหนมารีวิวกดกระดิ่งนะครับกดติดตามไว้นะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปเพียงนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ ฝากด้วยครับผู้จัดการฝ่ายขายครับ
ครับ
มีปัญหาเรื่องของการใช้รถไม่ได้รับความสะดวกเพราะว่าผมไม่ได้ตรงนะครับรวมไปถึงการให้บริการของจอยยังขาดตกบกพร่องหน่อยสามารถ complain หาผมได้ตรงนะครับจอยให้บริการเป็นไงบ้างครับ
ให้ดีครับ
ดีใช่ไหมครับก็คือเปลี่ยนรุ่นพอดีเป็นโมเดลใหม่พอดีเนาะแต่ก็เงื่อนไขได้เงื่อนไขตามเดิม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับโอเคเดี๋ยวเจอที่เลยครับ นี้เลยครับ ล้มๆเลยครับอ่าตรงนี้ครับยืนฝั่งนี้ครับ ข้อมุมนี้อ่าโอเค เรียบร้อยครับเดินทางกลับปลอดภัยนะขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ครับอ๋อโอเคครับ